ครับ ของเราเริ่มได้เลย
ครับ สวัสดีครับ ผมนายอเนกสราชนะครับ ศึกษาอยู่ปวสสองช่างอิเล็กทรอนิกส์คอมพิวเตอร์นะครับ วันนี้จะมา present เรื่อง Hartley Oscillator นะครับ ครับ จงออกแบบวงจร Hartley Oscillator ครับ ที่ความถี่ ยี่สิบ เมกะ ยี่สิบจุดสี่ เมกะเฮิรตซ์นะครับ โดยใช้ เจ เอฟ อี ที สอง เอ็น ห้า สอง เอ็น ห้าสี่แปดห้า นะครับ อุปกรณ์ที่ให้มานะครับ จะมี อาร์ แอล นะครับ ห้าสิบ โอห์มนะครับ แรงจ่ายนะครับ วี ดี ดี ครับ สิบห้า โวลต์ และ แอล หนึ่ง และ แอล สอง ครับ ความ ความถี่ครับ หนึ่ง หนึ่ง ไมโครเฮิรตซ์นะครับ ครับ จาก แอล หนึ่ง เท่ากับ แอล สอง นะครับ กำหนด แอล หนึ่ง คือ แอล หนึ่ง และ แอล สอง จะมีค่าทั้งหมด มีค่าความถี่ หนึ่ง ไมโครเฮิรตซ์นะครับ เราจะหาค่า C ได้นะครับ จากสูตรนะครับ C หนึ่ง จะเท่ากับ หนึ่ง หารด้วยโอเมก้ากำลังสอง แอล หนึ่ง บวก แอล สอง นะครับ ครับ แทนค่านะครับ โอเมก้ากำลังสองจะมีค่าเท่ากับ สอง พาย F นะครับ โอเมก้ากำลังสองจะมี สอง พาย F นะครับ แทนค่าเข้าไปครับ จะเป็น หนึ่ง หารด้วย สอง ในวงเล็บ สอง พาย F คูณ ยี่สิบจุดสี่ เมกะเฮิรตซ์ ทั้งหมดกำลังสอง แล้วก็คูณด้วย หนึ่ง ไมโครเฮิรตซ์ บวกด้วย หนึ่ง
มีไมโครเฮิร์ตซ์เหรอ L มีหน่วยเป็นอะไร
L ครับ
L มีหน่วยเป็นอะไร
L มีหน่วยเป็น
L มีหน่วยเป็นอะไร
L มีหน่วยเป็น E
เฮนรี่
เฮนรี่
เออ เอาต่อ
ครับ หนึ่ง ไมโครเฮนรี่ บวก หนึ่ง ไมโครเฮนรี่นะครับ จะได้นะครับ C หนึ่ง จะมีค่าเท่ากับ สามสิบจุดสี่ สี่สามสาม พิโก้ เอ้ย พิโก้ฟารัดนะครับ ครับ เนื่องจากครับวงจรนี้มีค่า วี ดี เอส เท่ากับ วี ดี ดี เท่ากับ สิบห้า โวลต์นะครับ และมี วี จี เอส เท่ากับ ศูนย์ โวลต์นะครับ จากข้อมูลจาก Data Sheet นะครับ เบอร์ของเบอร์ สอง เอ็น ห้า ห้าสี่แปดห้า ของ เจ เอฟ ซี มีค่าอยู่ที่ ค่า จี เอ็ม อยู่ที่ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย ถึง เจ็ด เจ็ดพัน นะครับ เราจะคำนวณเอาใช้ค่าแค่ สามพันห้าร้อย นะครับ จากสูตรนะครับ R เท่ากับ L กับ แอล สอง หารด้วย จี เอ็ม คูณ แอล หนึ่ง นะครับ แทนค่านะครับ R จะเท่ากับ หนึ่ง ไมโครเฮนรี่นะครับ หารด้วย สามพัน สามพันห้า คูณด้วย หนึ่ง ไมโครเฮนรี่นะครับ จะมีค่า จะมีค่าเท่ากับ สองร้อยแปดสิบห้าจุดเจ็ด โอห์มครับ หรือประมาณ สามร้อย โอห์มนะครับ หาค่า หาค่า turn ratio นะครับ
จี เอ็ม มีหน่วยเป็นอะไรนะ
จี เอ็ม <laughs>
ย้อนกลับไป
ที่
จี เอ็ม จะใช้เท่าไหร่
สามพันห้าสามพันห้าร้อยไมโคร
ไมโครนะครับ
ไมโคร ไมโคร sec เหรอครับเอ
S ตัวนี้ไม่ใช่ sec ไม่ใช่เวลา
เป็น เป็น
S ตัวนี้เราเรียกว่าเป็นซีเมน
ซีเมน
จี เอ็ม คือ transconductance ส่วนกลับของ R R หน่วยเป็นโอห์ม
ครับ จี เอ็ม
จี เอ็ม มีหน่วยเป็นซีเมน
ซีเมน
R เท่ากับหนึ่งส่วนด้วย จี เอ็ม จี เอ็ม เท่ากับหนึ่งส่วน R มันคือส่วนกลับของกัน ฉะนั้นเราเรียกว่าไมโครซีเมน
ไมโครซีเมน
โอเคต่อ
ครับสูตรก็คือ เอ็น สอง หารด้วย เอ็น หนึ่ง นะครับ จะเท่ากับ square root R หารด้วย อาร์ แอล นะครับ เท่ากับ R เรามีค่าเท่ากับ สามร้อย โอห์มนะครับ ส่วน อาร์ แอล เรามีค่าเท่ากับ ห้าร้อย โอห์มนะครับ square root ได้มาก็คือ สองจุดสองจุดสี่ห้า นะครับ หาค่าคัด coupling นะครับ ค่า coupling จะมีค่าเท่ากับ n n หนึ่ง หารด้วย n สอง นะครับ จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง หารด้วย n n สอง หารด้วย n หนึ่ง คือค่าไอ้ turn ratio ครับ คือ n สอง หารด้วย n หนึ่ง จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง หารด้วย สองจุดสี่ห้า นะครับ ต่อไปหาค่า แอล สาม ครับ จากสูตรนะครับ แอล สาม จะมีค่าเท่ากับ แอล สอง ในวงเล็บ เอ็น สาม หารด้วย เอ็น สอง ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ หรือ แอล สอง หารด้วย เอ้ย แอล สอง คูณด้วยในวงเล็บ หนึ่ง หารด้วย เอ็น สอง หารด้วย เอ็น หนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ แทนค่าครับ แอล สาม จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ไมโครเฮนรี่นะครับ ในวงเล็บ หนึ่ง หารด้วย สองจุดสี่ห้า ยกทั้งหมดยกกำลังสองจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งหกหกเจ็ด ไมโครเฮนรี่ครับ รูปวงจรครับ ครับ ต่อไปนะครับนี่คือคลิกที่ Analysis Setup นะครับ แล้วก็ไปคลิกที่ Transient นะครับ แล้วก็ติ๊กที่ตรงที่ Transient แล้วก็คลิกที่ Transient นะครับ จะมีค่าให้เราใส่ครับ เราก็ใส่ค่าตามนี้ครับ แล้วกดที่ Simulate นะครับ แล้วก็มันจะมีหน้าจออย่างนี้ขึ้นมาครับ แล้วก็คลิกโอเคไปครับ ครับ จะได้รูปวงจรอย่างนี้ เอ้ย จะได้รูปคลื่นความถี่อย่างนี้ครับ
ผลที่ได้ผลที่ได้เป็นไงครับ
เราคลิก ผลที่ได้ ความถี่มันอาจจะไม่เสมอมากครับ มันมีช่องหยักๆอยู่
ความถี่ได้เท่าไหร่
ความถี่ได้สิบแปด สิบแปดจุด สิบแปดจุดสี่หกครับเมกครับ ความถี่ที่คำนวณคือ ยี่สิบจุดสี่ศูนย์ครับ
พลาดไปเท่าไหร่
ผิดพลาดไป หนึ่งจุดเก้าสี่ เมกครับ
ถือว่าใกล้เคียง โอเค
ครับ ขอบคุณครับ